ทุกท่านนะครับผมก็มีสุขภาพจิตที่ดีสุขภาพใจที่ดีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพการเงินที่ดีครับขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆครับผม คำพูดดีๆเจอแต่คำพูดดีๆสังคมดีๆนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังเข้ามาล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีครับสิ่งใดเกิดล้วนดีเสมอแล้วก็ขอให้คำพูดเหล่านี้ไม่เป็นเพียงแค่คำพูดขอให้ทุกท่านเจอสิ่งดีๆจริงๆนะครับขออนุญาตคืนไมค์ให้กับผู้ดำเนินรายการสำหรับฟิลวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ขอขอบคุณนะคะ น้องฟิลวีรศักดิ์จอมสวรรค์นะคะ วิทยากรของเราที่ให้ข้อมูลได้สุดยอดเรื่องการนอนหลับนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณโปรเดือนของเรานะคะ MC วันนี้นะคะ ท่านตอนนี้ทำงานพื้นฐานอยู่ที่ มหาลัยสุโขทัยใกล้ดอนเมืองนะคะ ก็ช่วงต่อไปก็เป็นช่วงของผู้ป่วยยิ้มได้ ขอแนะนำตัวเป็นทางการนะคะ ชื่อชาลิสาชัยธนากรค่ะ ได้การแนะนำจากหัวหน้าสายของเรานะคะ คุณปรประพัฒน์รักกันภัย ตอนนี้อยู่ที่มาเก๊านะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของผู้ป่วยยิ้มได้นะคะ ขอเชิญค่ะ เรียนเชิญนะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนอนไม่หลับนะคะ วันนี้มีประโยชน์มากๆที่น้องฟิวเอามาให้เป็นวิทยาทานนะคะ ข้อมูลต่างๆ เรียนเชิญค่ะ แบ่งปันกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณธนิษฐาจากนครนายกนะคะ ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่คิม
ผู้ แนะนำก็คือคุณจอยประสมนพันธ์แล้วก็อยู่ในสายงานคุณหนึ่งนิวแลนด์ค่ะ วันนี้ก็จะมาขอแชร์เคสของ อายุของผู้ชายนะคะ อายุ 52 ปีค่ะนะคะ ในเรื่องของการนอนหลับเนี่ยเขาได้ผลที่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าก็มีหลาย ๆ อาการที่เกี่ยวเนื่องด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น ในเรื่องของ การลดการอักเสบ เนื่องจากว่า คุณแม็กเนี่ยขอย้อนเล่าตรงช่วงแรกที่เขามีอาการนะคะ ก็คือปวดขาจนยืนนานไม่ได้นะคะ อาชีพของเขาก็คือเป็น ตำรวจจราจรนะคะ ก็คือปวดขาจนยืนนานไม่ได้
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่คะพี่คิมตำรวจจราจร
อายุ 12 ปีค่ะนะคะ
ค่ะค่ะ
คือยืนนานไม่ได้เลย ต้องยืนสักพักหนึ่งก็ต้องนั่งนะคะ แต่หลังจากที่เขาได้นั่งเครื่องนะคะ ในช่วงแรกก็คือประมาณ 4-5 วัน เขารู้สึกว่าเขายืนนานได้มากขึ้น นั่งพับเพียบได้มากขึ้นนะคะ และนั่งพับเพียบได้นานขึ้น จนแบบ ตัวเขาเองก็แปลกใจนะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะ ของเขาจะมีอาการในเรื่องการ ดีท็อกร่างกายได้อย่างชัดเจนนะคะ ก็คือเหงื่อออกมากขณะที่นั่งแม้ว่าวันนั้นอากาศจะเย็นก็ตามนะคะ ก็จะเป็นเหงื่อออกอยู่ 2-3 วัน มีอาการขับถ่าย ก็คือจะถ่ายเยอะนะอยู่ 2 วัน แต่ถ่ายเยอะในที่นี้หมายถึงว่ามันไม่ได้เป็นท้องเสีย เพราะเขารู้สึกว่าถ่ายแล้วมันสบายนะคะ นี่คืออาการช่วงแรกของเขา แล้วก็ มีตรงช่วงที่เขา ขัดห้องน้ำ แล้วพื้นมันลื่นเขาก็ไปกระแทกกับอ่างอาบน้ำอย่างแรงเลยนะคะซึ่งตรงเนี้ยเขารู้เลยว่าโอ้โหมันโคตรปวดเลยแล้วมันก็อักเสบแต่เขาไม่ยอมไปหาหมอค่ะ ก็มานั่งเครื่องนะคะ เช้าเย็น3วันเลยนะคะพอมานั่งเครื่องเช้าเย็น3วันอาการดีขึ้นแล้วก็ค่อยๆดีขึ้นจนกระทั่งเขารู้สึกว่า มันเครื่องนี้อย่างที่เขาได้ฟังรายการว่า PEMF ช่วยป้องกันการอักเสบได้แล้วก็ลดอาการปวดได้จริงอันนี้คือตัวอย่าง ของคุณแม็กเลยนะคะว่าเขาไม่ได้กินยาแก้อักเสบไม่ได้กินยาแก้ปวดเลยแต่นั่งเครื่องแล้วค่อยๆดีขึ้นจนกระทั่งมันหายไปภายใน7วันตอนแรกเขาก็ไม่บอกนะคะแต่พอบอก7วันแล้วก็โอเคนะคะแต่ว่าอาการหลังสุดเลยค่ะที่จะพิสูจน์ว่าลดการอักเสบได้จริงลดอาการปวดได้จริงนี่เขาพิสูจน์รอบ2นะคะก็คือหมานะคะมาชนขณะที่เขาขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยแล้วมันล้มลงคือคนอ้วนตัวใหญ่เนี่ยเวลาล้มลงเนี่ยมันจะเจ็บมากมันจะปวดมากจนกระทั่ง ไหปลาร้าหักค่ะนะคะซึ่งตรงเนี้ยเขาบอกว่าไปหาหมอละ3วันแรกเนี่ยเขาจะลุกไม่ขึ้นเลยนะคะแต่หลังจากที่เขาลุกได้ปุ๊บเนี่ย อาการอักเสบที่ปวดมากเนี่ยเขามานั่ง3วันแรกเช้าเย็นเช้าเย็น แล้วก็ที่เหลือก็มานั่งวันละครั้งเนี่ยครบ15วัน โดยที่เขาไม่ได้กินยาแก้ปวดเลยแล้วก็ไม่ได้กินยาแก้อักเสบเลยเพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่กินค่ะ เขาบอกว่าดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อและโดยเฉพาะอาการไหปลาร้าหักเนี่ยหมอบอกว่าเป็นปกติแล้วนะคะแปลว่าการที่ทำให้เนื้อกระดูกเนี่ยมันติดกันได้เร็วขึ้นจนเป็นปกติเป็นตัวอย่างของ อย่างนี้นะคะเป็นตัวอย่างให้เห็นว่า มันสามารถทำให้กระดูกที่เรามีปัญหาเนี่ยมันดีขึ้นได้นะคะ แล้วประการสุดท้ายก็คือเขาไปตรวจเลือดนะคะ ไปหาหมอเมื่อวันซืนเนี่ยค่ะเขาบอกว่าหมอบอกว่าเลือดของคุณดีมากเลย แล้วก็อาการแล้วก็ค่าของไตก็ดีเช่นเดียวกันนะคะตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างว่า PEMF สามารถปรับการไหลเวียนเลือดให้ดีขึ้นทำให้ค่าของเลือดของเขาที่เขาบอกว่าในชีวิตนี้หมอไม่เคยชมเลยว่าเลือดของเขาดีมากเขาก็เลยดีใจมากเลยว่าอุ๊ยวันนี้หนึ่งเลือดดีมากอาการอักเสบอาการปวดที่เขาประสบภัยดีขึ้นทุกอย่างแบบไม่น่าเชื่อนะคะตัวอย่างให้เห็น การอักเสบ การ เจ็บปวด PEMF บรรเทาได้จริงนะคะขอแชร์ประสบการณ์ของคุณแม็กเท่านี้ค่ะ
อาจารย์เกษราปิดไมค์ด้วยครับ
ค่ะก็ขอบคุณพี่คิมมากๆนะคะก็พี่คิมก็มีที่ทดลองนั่งเครื่องอยู่ที่อำเภอพรหมณีจังหวัดนครนายกนะคะถ้าท่านใดอยาก
อำเภอเมืองค่ะอำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองนะคะจังหวัดนครนายกนะคะถ้าใครอยากทดลองนั่งเครื่องนะคะฟรีนะคะก็สามารถไปนั่งได้นะคะก็เคสนี้เป็นเคสของท่านตำรวจนะก็จราจรนะก็ขอแสดงความยินดีกับท่านขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณค่ะพี่คิม
ตำบลพรหมณี
เรียนเชิญท่านต่อไปเลยค่ะเชิญค่ะมาแบ่งปันกันนะคะเรียนเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาแบ่งปันกันนะคะก็เปิดไมค์ทักทายกันได้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องมนคนเมืองแกงนะคะ วันนี้อยากจะมาแบ่งปันเรื่องทไวตี้วอลค่ะ
ค่ะเรียนเชิญค่ะน้องมน
ก็ เรื่องของทไวตี้วอลนะคะ มนได้ เครื่องมาเมื่อวันที่ 13 นะคะ กรกฎาคมก็ ในเรื่องของข้อมูลการใช้ก็ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะ แต่ด้วยการ แนะนำของอาจารย์ชวดลกับพี่เดือนนะคะ วันนั้นก็มาเปิดให้การทดลองใช้นะคะ ก็ติดตามผลปรากฏว่านะคะ การใช้ เราเรียกกันสั้นๆว่าไม้กายสิทธิ์แล้วกันนะคะ ไม้กายสิทธิ์เนี่ยค่ะ มี น้านะคะน้าเช้ง ซึ่งแกหกล้มอะค่ะ แล้วก็ผลปรากฏว่ามันมีอาการ เป็นหนอง แล้วก็บวมแดงนะคะ ล้มเฉยๆ ไม่มีบาดแผล นะ ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะคะ ก็ล้ม แล้วก็ไม่มีบาดแผล แล้วเกิดอาการบวมแดง ผลปรากฏว่าไปหาหมอนะคะ หมอก็เจาะหนองออกจากหัวเข่าได้ประมาณ 2 ขวดเอ็ม นี่นะคะ นี่คือการอักเสบนะคะ แกก็ทิ้งระยะไว้ประมาณ 2 เดือน นะ 2 เดือนดีนะคะ ไม่ต้องตัดขา โชคดีเจาะหนองออกทัน เสร็จแล้ว ทีนี้อาการบวมแดงของแกเนี่ย มันไปอยู่ตรงหน้าแข้งที่มนเคยส่งไปในกลุ่มนะคะ ทีนี้พอบวมแดงปุ๊บเนี่ย มนก็เลยโทรหาแกเป็นคนแรกเลยนะคะ ว่าน้าเช้งตอนเนี้ยมันมีตัวทไวตี้วอลนะ เป็นไม้กายสิทธิ์ ใช้ลมเนี่ยเป่า นะคะ เป่าเลยนะคะ มันจะมีระบบของการเป่าร้อนก็เป่าเย็น แล้ววันนั้นพอดีนะเช้งเขาไปเจอพี่เดือน พี่เดือนบอกอุ๊ยถ้ามันเป็นอย่างนี้นั่งเครื่องไม่ได้นะ เพราะเมื่อก่อนเราจะให้เขานั่งเครื่องอย่างเดียวใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเกิดการอักเสบบวมแดง เราไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะ ก็มีอย่างเดียวอะก็เป่าก็นั่งอย่างเดียว ผลปรากฏว่าไม่ได้ นะคะ พี่เดือนบอกงั้นใช้ลมเย็นแล้วกันนะ ใช้ลมเย็นเป่า แกก็นั่งเป่าอยู่ประมาณ 45 นาทีเต็มเลยค่ะ ทีนี้ 45 นาทีผลปรากฏว่าแกก็กลับบ้าน แกกลับบ้านกลับมา เชื่อไหมคะว่าอาการบวมแดงที่หมอให้ยาฆ่าเชื้อทุกวันทุกวันเนี่ย มันไม่มีอาการลดลงเลยนะคะ หมอบอกว่าเป็นติดเชื้อในกระแสเลือด แกก็ไม่รู้จะทำไงเนาะกลัวจะโดนตัดขา นะคะ เพราะอาการอักเสบเนี่ยมันแดงจนแบบดีนะยังไม่ดำนะคะ ยังไม่ หมอเจาะเลือดนะคะ ก็รอให้มัน จนเซลล์มันตายเขาถึงจะทำให้นะคะ ก็มาเป่าได้โอกาสมาเป่า ครั้งแรกยุบลงค่ะ นะคะ ก็มาเป่าอีกนะคะ เป่าถึง4ครั้ง ตอนนี้นะคะ อาการบวมแดงเนี่ยไปหาหมอนะคะ แกก็ไปหาหมอตามนัด หมอบอกอาการดีขึ้นนะเนี่ย อาการลดลงมากเลยนะคะ น่าประทับใจอย่างยิ่งนะคะ แต่แกก็ไม่ได้บอกหรอกค่ะว่า แกได้มาใช้ ตัวผลิตภัณฑ์ของเราที่เป็น เทคโนโลยี
ค่ะน้องมน
ก็สรุป
น้องมนให้เป่าวันละกี่ครั้งคะ
1ครั้งค่ะ
วันละครั้งโอเคค่ะ
1ครั้งเท่านั้น ใช่ค่ะ
ค่ะ
วันละ1ครั้งเท่านั้นแกจะมาแล้วแต่เช้าแต่เย็นนะคะ วันละ1ครั้งผลปรากฏว่าการยุบตัวนะคะ ยุบเร็ว ยุบเร็ว เร็วมากๆค่ะ ประมาณ5ครั้งตอนนี้แกเป็นปกติแล้วค่ะ ไม่ต้องมาละ ไม่ต้องมาเป่าแล้วค่ะ หายเป็นปกติเลย
โอ้โฮเนาะใครเจอเราพึ่งเราเขาโชคดีนะคะนะก็ลดการอักเสบได้นะคะก็ขอบคุณน้องมนต์มากเลยค่ะที่มาแบ่งปันวันนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
สุดยอดค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
จาก
ค่ะสวัสดีค่ะจากไหนคะ
จากชลบุรีค่ะพอดีให้
จากไหน
จากชลบุรีค่ะสายงาน คุณน้อยปลาสายกับพี่เตือนใจผาลนัทค่ะ
คุณจ๋าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจ๋าเองค่ะพอดีให้
อาจำเสียงได้ค่ะ
พี่ชายที่ว่าป่วยอะค่ะนั่งตอนนี้อาการเดี๋ยวจะให้เขาแชร์หน่อยนะคะ
ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว
หวัดดีหวัดดีผมชื่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อายุเท่าไรคะอายุเท่าไรคะ
ผมชื่อนายสนองคบเวรอายุ69 ปีครับ
เป็นอะไรก่อนนั่งเครื่องคะ
อายุ เป็นเบาหวานความดัน แล้ว เป็นเบาหวานความดัน และตอนนี้นั่งเครื่อง เบาหวานหายแล้วครับ เออ
ความดัน
ค่ะ
ความดันก็
ความดันล่ะคะ
ความดันก็ดีขึ้นแล้ว ดีแล้ว
มาเป็นไตด้วย
ตอนนี้ไตยังมันก็ดีขึ้นแล้วไตก็ดีขึ้นแล้วครับ เออ
แต่ยังไม่ได้ฟอกใช่ไหมคะไม่ได้ฟอกไตใช่ไหมคะ
ไม่ฟอกไม่ฟอก
นั่งเครื่องประมาณ
ค่ะ
นั่งเครื่องอย่างเดียว
5 เดือน
อืม ดีขึ้นทุกอย่างแล้ว
ประมาณ5 เดือน
ค่ะ
เออ
5 เดือนแล้วใช่ไหมคะ
นั่ง ครับ5 เดือนแล้วครับ ผมนั่ง
ค่ะนั่ง
วันละครั้ง
ผมนั่งอยู่5 เดือนแล้วครับ
วันละครั้ง
วันละหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งครับ วันตอนเย็น ครั้งหนึ่งเช้า เช้าก็บางทีก็มีมั่งครับ นั่ง นั่งอยู่ตลอดครับ ก็ มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นตลอดนะครับ
ค่ะค่อยๆฟื้นฟูร่างกายนะคะนั่งต่อไปทานน้ำอุ่นๆนะคะนั่งไปจิบไปนะคะก็นั่งเบอร์หนึ่งนะคะ
ค่ะใช่ค่ะให้นั่งแค่เบอร์หนึ่งค่ะ
ค่ะถูกต้องแล้วค่ะค่ะขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณมากค่ะคุณจ๋าขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเรียนเชิญท่านต่อไปนะคะเรียนเชิญค่ะแบ่งปันกันนะคะวันนี้ใครมีเคสว้าวๆมาแบ่งปันกับพี่น้องชาวโอลิไลท์ได้เลยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจากไหนคะจังหวัดไหนคะ
สวัสดีค่ะ พิทยาค่ะ จากตอนนี้อยู่สระบุรีแถวแถวสระบุรีค่ะ แต่ว่าได้รู้จักเครื่องจากคุณ
ค่ะ
โคดกี้อะค่ะ วิเชษฐ์
อ๋อ
อะไรนะแก้วดวงงามอะไรก็ ไม่ค่อยเรียกชื่อจริงจะเรีย้กชื่อเล่นโคดกี้นะคะ
อ่าโค้ชกี คุณ
ก็คือ
เพิ่งไปจังหวัดอุบลมาด้วยกันค่ะโค้ชกี้
ค่ะก็เป็น
ค่ะ
ผู้ที่แนะนำแล้วก็ได้นั่งเครื่องนี้มาตั้งแต่เดือน พฤษภานะคะ คือว่า
ค่ะ มีปัญหาสุขภาพอะไรคะ
แรกๆเป็นคนที่คืออย่างนี้ค่ะก็มีทั้ง ดันทุลังกับไขมันซู่ซ่าเนาะแล้วก็อายุก็ เรียกว่าเป็นบำนาญมา เท่าไหร่ล่ะ7 ปีแล้วนะคะ ก็คืออายุก็เรียกว่าเป็นเลขน้อยลงนะคะก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เป็นคนที่ว่าตื่นแต่ตีสองตีสามอยู่เรื่อยอะนะฮะคือว่าส่งสติ๊กเกอร์ไปหาชาวบ้านเขาเรียกว่าคงจะรบกวนชาวบ้านเขาอะเนาะ แล้วทีนี้ก็พอมานั่งเครื่องนะคะรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมหลับลึกหลับลึกจังเลยแล้วก็เล่าให้โค้ชกี้ฟังบอกเออ เออเนี่ยนะแม่หลับดีจังเลยเนาะมัน ก็บอกครับแม่แม่นั่งไปเรื่อยๆนะแม่นั่งเช้านั่งเย็นเนาะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็พยายาม ตอนแรกก็เรียกว่าช่วงเช้าก็ไม่ค่อยมีเวลาก็จะนั่งตอนเย็นๆมั่งอะนะคะเย็นๆก็ดีขึ้นก็นอนหลับลึกลึกลึก จนกระทั่งแบบ มีอยู่วันหนึ่งวันนั้นไป ทำอะไรข้างนอกกับโค้ชกี้เนี่ยเอาเครื่องตัวใหญ่ไปอะไรพีพัดอะนะฮะ ไปแล้วก็ไปเขาเอาตัวใหญ่ไปให้เรานั่งตัวพีพัดไปนั่งพอนั่งวันนั้นกลับมาจาก ไปข้างนอกกันมา นอนตั้งแต่หัวค่ำน้ำท่าไม่อาบเลยค่ะตื่นเช้าตี 5ทีเดียวเลย เออ มันหลับแบบมันตื่นมารู้สึก freshing มากอะนะฮะในลักษณะหนึ่ง ก็บอกเออเนาะตอนนี้ก็เลยทุกวันนี้นี่นั่งแบบเช้าแล้วก็จิบน้ำต้มน้ำแต่เช้าเลยเป็นกากาไว้เลยนะแล้วก็ดื่มแบบเช้าดื่มมาประมาณ2แก้ว3แก้วนั่งดื่มเรื่อยๆเรื่อยๆสักพักก็ไปนั่งเครื่องนั่งไปก็จิบไปจิบไป ตอนแรกๆก็จะดื่มน้ำธรรมดาก่อนเพราะว่าเป็นคนที่มีความขยันค่อนข้างน้อยนิดๆในลักษณะจะไปต้มน้ำนะฮะ อันนี้ก็เลยคือแบบไม่ค่อยใช้กาน้ำร้อนถือว่าใช้ไมโครเวฟอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยโอเคตอนนี้ก็ มันดีจริงๆคือเป็นคนที่ไม่ดื่มน้ำเย็นอยู่แล้วนะคะแล้วก็ ตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยนั่งครั้งแรกเนี่ยนิ้วล็อกหายล็อกนะคะ แล้วก็เคยกัดฟันนะ เคยไปหาหมอฟันหมอบอกว่าฟันเหี้ยนเนาะคุณต้องใช้ยางก็ไปทำไอ้ยางครอบฟันอ่ะโอ้โหทรมานมากการพิมพ์ฟัน ก็ 3,000 กว่าบาทนะฮะก็หมอก็ให้ต้องใส่ก่อนนอนทุกวันครอบไว้พอนั่งไปเชื่อไหมคะว่าไอ้ที่ครอบอ่ะ ลืมไปเลยค่ะว่าเราต้องใส่ก่อนนอนนะมีความรู้สึกว่าไม่ต้องใส่อ่ะแล้วก็ ไม่กัดฟันแล้วนะคะแต่ไอ้อย่างก็คงไม่มีใครมาฟังนะเพราะว่าอยู่คนเดียวในลักษณะหนึ่งมันก็ happy อย่างหนึ่ง นะคะก็และอีกอย่างระบบขับถ่าย ก็ดีมากดีมากๆเลยนะคะ มันคล่องมัน ทุกอย่างมันว้าวๆอะนะคะร่างกายก็เรียกว่าน้ำหนักก็เรียกว่าเป็นคนที่หุ่นดีลมพัดก็จะไม่ค่อยปลิวมากเท่าไหร่อะนะคะในลักษณะหนึ่งเวลาโค้ชกี้มาหาทีก็จะบอกแม่
ค่ะ
ยกขาสะดวก
<chuckles>
ก็ยังเคยตกเตียง เมื่อ 2-3 วันนี้นะฮะพอดีได้ P90 Plus มาก็นั่งได้3วันก็โอเคเลย ตกเตียงนะฮะเตียงเป็นฟุตนะฮะตกมากลิ้งลงมาเลยแบบว่าฝันดีมากเลยอะไรเงี้ยก็ตกมาพอนั่งได้3วันโอเคเลยค่ะแล้วตอนนี้ก็ใช้อะไรนะ3นิ้วอะไรอะ เรียกอะไรไม่ทราบเรียก
สามง่ามค่ะสามง่ามก็ได้ค่ะ
3 เรียก3นิ้ว ถ้า3 ง่ามก็เอา
<chuckles>
มาทำบริเวณตรงแขนตรงหัวเข่าอะนะฮะเพราะว่าหัวเข่าเราลงไงฮะ แต่ไม่มีอาการอะไรสักนิดหนึ่งพอเอาเกาๆตรงหัวเข่าอะแล้วก็ใช้ครีมที่มาด้วยกันอะนะฮะซึ่งตอนนี้ก็สั่งซื้อเพิ่มอีกแล้ว
สีเขียวสีเขียวค่ะค่ะ
ดีมากเลยค่ะดีมากๆนะคะก็อยากจะฝากกับทุกๆคนนะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพแล้วก็ให้เป็นคนที่มีสุขภาพที่แข็งแรงและขอบคุณ โอริไลท์ขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นทั้งผู้นำที่เป็นทั้งวิทยากรที่เป็นทั้งสมาชิกทุกท่านนะคะก็ขอให้มีความเจริญก้าวหน้าแล้วก็ สุขภาพแข็งแรงนะคะมีทางสว่างเดินนะคะพบแต่สิ่งที่ดีงามเพราะตอนนี้ตัวเองก็รอที่จะปฏิบัติธรรมเพราะอีกอาทิตย์หน้าคงไม่ได้ฟังนะคะเพราะว่าอาทิตย์หน้าจะปฏิบัติธรรมก็เลยคงไม่ได้เปิดเครื่องแต่บอกโค้ชกี้ว่ายังไงก็ต้องเก็บข้อมูลไว้ให้หน่อยนะเพราะว่าวันปฏิบัติธรรมจริงๆจะไม่จับโทรศัพท์จะไม่ยุ่งกับใครทั้งสิ้นนะคะปิดวาจาปิด การรับรู้ทั้งนอกอะค่ะภายนอกนะคะเราจะอยู่กับดวงจิตของเราเพื่อนำดวงจิตเรากลับสู่ ในดินแดนที่สว่างไสวของเราเมื่อเราจากโลกนี้ไปนะคะก็อยากให้ทุกคน นึกถึงแต่สิ่งดีงามนะคะแล้วก็พบแต่สิ่งดีงามพบทางสว่างเดินนะคะพบกับ สุขภาพที่ดีเพราะว่าสุขภาพดีไม่มีขายนะคะอยากได้ต้อง นั่งวางเท้าที่โอลิไลท์นะคะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
โอ้โฮ โอ้ขอบคุณขอบคุณมากๆค่ะได้หลายว้าวเลยนะคะเรื่องการนอนหลับนิ้วล็อกระบบขับถ่ายนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่มีการแบ่งปันกันนะใครเจอเราเขาโชคดีนะคะ
ครับ
Only Life ค่ะ เรียนเชิญท่านต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับผมวรฉัตรจากจังหวัดเชียงรายนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ ปวดหลังมากทีเดียวนะครับตอนนี้วิภามาเยี่ยมจนน้ำหน้าซอยในรถแทบออกไม่ได้เมื่อวานนี้ยกของนะครับบ่ายนี้ผมมีงานที่ศึกษาธิการจังหวัดขออนุญาต
ผล ค่ะ
นิดนึงนะฮะ เมื่อกี้ท่านผู้ ที่ให้ข้อมูล ในการดื่มน้ำคือปกติก่อนจะนั่งเนี่ยเราดื่มน้ำในอุณหภูมิปกติก่อนใช่ไหมฮะ
คุณ ก็คือได้ทั้งอุณหภูมิปกติแล้วก็ได้ทั้งน้ำอุ่นน่ะค่ะแต่ถ้าเป็นน้ำอุ่นๆได้ก็จะดีเพราะมันบางคนแบบเลือดหนืดนะคะมันจะทำให้เลือดเราไหลเวียนดี
อืม
อืม
อ๋อครับผมครับครับขอบคุณมากตอนนี้
ค่ะแล้วก็นั่งไปจิบไปได้ค่ะนะคะ
แม่บ้านก็กำลังนั่ง
แล้วก็หลังจากนั่งก็อีก1แก้วนะคะ
ครับแม่บ้านกำลังนั่งอยู่ผมนั่งเสร็จก็ลงมาแล้วก็ฟังในขณะที่นั่งด้วยนะครับขอบคุณมากสำหรับข้อแนะนำจากท่านที่ให้ข้อมูลเบื้องต้นครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ เรียนเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะเรียนเชิญเข้าไป เรียนเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจากไหนคะ
ค่ะ ทรัพย์พิมพ์สอนจากกรุงเทพค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็มิเป็นลูกผู้ป่วยยิ้มได้นะคะก็ เกี่ยวเนื่องกับเรื่องการนอนหลับซึ่งเป็นหนึ่งในเกือบ10โรคที่คุณแม่เป็นผู้รับเหมานะคะก็ เนื่องจากว่าโดยพื้นฐานแล้วอะค่ะคุณแม่อายุ80ปัจจุบันปีนี้เนาะ86ค่ะตอน ก่อนหน้านี้อะค่ะแม่เป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมากนะคะคือในวัย84 85เนี่ยก็คือยังเดินเหินยังไม่ผ่าเข่านะคะคุมน้ำตาลได้ดีเพราะเป็นเบาหวานมา20กว่าปีนะคะแต่วันดีคืนร้ายค่ะ ปีที่แล้วเนาะ2024ในวัย85เนี่ยค่ะคุณแม่ก็ เกิด มาแบบ เกือบ10โรคอะค่ะ เริ่มจากงูสวัดนะคะปอดติดเชื้อ แล้วก็เส้นเลือดสมองตีบค่ะแล้วผิวหนังก็ลุกลามเป็น มะเร็งเบื้องต้นนะคะ แล้วก็อีกหลายโรคเลยเบาหวานก็กลับมาชูดใหม่จากที่เคยคุมได้นะคะ A1C พุ่งไป 11.4 เนาะก็คุณหมอก็เลยสงสัยว่า ทำไมจากที่เคยคุมเบาหวานได้เคยดูแลจนหยุดฉีดอินซูลินได้ในวัย 80 กว่าเนี่ยถึงแบบมีภาวะร่างกายที่ทรุดขนาดนี้นะคะคุณหมอก็เลยส่งให้ไปทำ sleep test นะคะเพราะว่า ในช่วงกลางคืนนะคะที่คุณแม่ เขาเรียกว่า ไม่สามารถ หลับได้ดีนะคะแล้วก็ตื่นปัสสาวะเนี่ยประมาณ7รอบนะคะ ก็เลย ไปทำปรากฏว่าค่ะก็พบว่าคุณแม่เนี่ยหยุดหายใจขณะหลับนะคะเลยทำให้แล้วต่อเนื่องมายาวนานนะคะเลยทำให้อันนั้นแหละค่ะจะบอกว่าการหลับหรือการนอนหลับเนี่ยอันนี้มีแชร์รูปไม่ทราบขึ้นไหมคะพี่ลิซ่า
ขึ้นค่ะขึ้นค่ะเห็นแล้วค่ะ
ค่ะ นะคะก็
เชิญค่ะ
ทีนี้พอสรุปได้แล้วว่าเป็นหยุดหายใจขณะหลับที่ค่อนข้างรุนแรงคุณหมอก็ให้ใช้ เครื่องที่มา ช่วยนะคะ เขาเรียกเดี๋ยวนะไม่จำชื่อไม่ได้แล้วนะคะ แล้วคุณแม่ก็เลยเช่ามานะคะ1สัปดาห์ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ คนที่สูงวัยอะค่ะจะต้องปลั๊กเข้าปลั๊กออกเพราะว่าด้วยความที่ต้องลุก ปัสสาวะประมาณ7รอบนะคะก็รู้สึกว่าเครียดแล้วก็ไม่ถนัดแล้วยิ่งพอต้องมาครอบจมูกอะไรเงี้ยค่ะสิ่งที่คุณแม่บอกก็คือว่า ขอปฏิเสธการใช้เครื่องเขาเรียกเครื่อง CPAP อะค่ะ คำว่าปฏิเสธการใช้เครื่องคือ ปล่อยแม่ไปเถอะ
เลยค่ะคุณมิเรียนเชิญค่ะ
นะคะ แป๊บนึงนะคะก็นั่นคือสิ่งที่เรารู้สึกว่า ไม่รู้ว่าแม่จะผ่านปีที่แล้วได้ไหม ก็ต้องบอกว่า ขอบคุณนะคะคุณยุทธนะคะแล้วก็ที่ปรึกษานะคะพี่ยงพี่ลิซ่านะคะ พี่ปุณพี่เดือนนะคะและอีกหลายๆท่านเลยนะคะต้องบอกว่าวันนี้ ค่ะ ทำไมถึงขอบคุณยาวเพราะว่าความโชคดีในวันนั้นนะคะที่คุณยุทธส่งมอบเครื่องมาทำให้คุณแม่ สามารถ
เสียงหายไปค่ะคุณมิ
เสียงหายค่ะ เสียงหาย
คุณมิเสียงหายไปค่ะ
เหมือนจะหลุดออกไปนะคะ
อ๋อหลุดใช่ไหมคะ เข้าได้ไหมคะคุณมิ
เหมือนลายหลุดไป
มีเข้ามีต่อคุณมิต่อเลยค่ะเข้ามาแล้วค่ะ ต่อได้ไหมคะคุณมิ อ่ะ
ค่ะ
คุณมิเข้ามาแล้วค่ะ
ของ ของแรงมากเลยหลุดสองครั้งเลยหลุดแบบงงมาก
เอาต่อเลยค่ะคุณมิเรียนเชิญค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ ก็นะคะก็หลังจากที่ได้ใช้เครื่องนะคะรุ่นหนึ่งเนาะ P90 คุณแม่เนี่ยก็เริ่มต้นจากที่1 5นาทีนะคะค่อยเป็นค่อยไปก็เลยทำให้สามารถอะค่ะกลับมาหลับได้นะคะ ขับถ่ายดีค่ะปัจจุบันเนี้ยค่ะนั่งมาเป็นเวลาครึ่งปีแล้วนะคะก็อยู่ที่ประมาณระดับหนึ่งอยู่นะคะแล้วก็15นาที ผลการตรวจเลือดก็คือทุกอย่างค่ะค่าร่างกายดีขึ้นนะคะทานยาลดลงแล้วก็ปัจจุบันเนี้ยค่ะเดินเหินได้นะคะสามารถเดินรอบหมู่บ้านได้เนี่ยตอนนี้ก็ประมาณรับออกไปรับแดดนะคะประมาณสัก10-20นาทีนะคะก็ เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะคะที่อยากจะบอกว่าที่ครอบครัวนะคะและมีแล้วก็คนในครอบครัวได้ก็ต้องขอบคุณมากค่ะแล้วก็มีโอกาสส่งต่อไปสิ่งดีๆนี้ต่อไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะพี่ลิซ่าค่ะแชร์ประมาณนี้ค่ะ
โอ้โฮขอบคุณมากเลยค่ะคุณมิเนี่ยอันนี้แบบครอบครัวยิ้มได้นะคุณแม่ของเราเนาะขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะส่งต่อเครื่องของเราใครเจอเราเขาโชคดีนะคะคุณมิขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเรียนเชิญท่านต่อไปค่ะเรียนเชิญค่ะได้อีกสักเคสหนึ่งนะคะ แบ่งปันกันได้นะคะ เรียนเชิญค่ะ
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจากไหนคะจากไหน
ฮัลโหล ค่ะ พี่อ้อยจากตรังค่ะ
คะ สวัสดีค่ะพี่อ้อยพี่อ้อยอสมใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ ใช่ใช่ค่ะพี่อ้อยอสมจ
ค่ะวันั
งหวัดตรังค่ะ
นี้ ค่ะ
พี่อ้อยจะมาเจอของเคสที่พี่อ้อยไปดูแลอยู่อะค่ะ มีป้า
ค่ะเรียนเชิญค่ะ
แกอายุ84 ปีแกบอกแกนอนไม่หลับมาเป็นปีเลยตอนกลางมียามากิน มียา
ค่ะ
นอนหลับแกกินอยู่ เสร็จแล้วก็ แกก็มานั่งเครื่องได้20 กว่าวันแกกว่าจะได้นอนหลับอะค่ะเดี๋ยวนี้แกนอนหลับสบายแล้วก็ไม่ต้องกินยาแล้วค่ะ ยานอนหลับเลยไม่กินแล้วแต่แกของแกเป็นหลายโรค หลายโรคแต่ช่วงนี้แกก็ดีขึ้นเยอะอะค่ะ ของป้าเพราะว่าอายุ
ค่ะเพราะว่า อายุ80เท่าไหร่นะคะ
84อะค่ะ
84นะคะก็คือถ้าได้นอนหลับแล้วเดี๋ยวคุณป้าก็ฟื้นฟูร่างกายนะคะร่างกายก็จะฟื้นฟูตัวเองนะคะนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่อ้อยมากเลยนะคะจากอสมจังหวัดตรังนะคะค่ะ
จ้า จ้า
ก็พี่อ้อยเก็บเคสไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้พี่อ้อยเก็บเคสอยู่ประมาณ วันนั่งวันละกี่คนละคะตอนนี้ ที่อสมค่ะ
พี่อ้อยไอ้ก็นั่งอยู่ประมาณ4 คนที่ออกไป
สี่คน
นอกพื้นที่อยู่ประมาณ2 คนนะคะ
ได้ได้ค่ะเก็บเคสไว้นะคะก็จังหวัดตรังอีก ไม่นานนะคะคงจะได้สัญจรไปที่จังหวัดตรังนะคะขอบคุณพี่อ้อยค่ะ
จ้า
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ของลิซ่าเองนะก็ไปเจอไปลงเคสที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะก็มีความประทับใจมากเดี๋ยวเล่าให้พี่น้องฟังนะคะก็ไปเจอคุณยายท่านหนึ่งเลยค่ะท่านอายุ84นะคะเป็นโรคเลือดโลหิตจางเนี่ยท่านบอกว่าเป็นมา30ปีแล้วก็เป็นโรคปอดนะคะก็คือแต่ก่อนนั้นนะแกบอกว่าแกจะร่างกายแกจะอ่อนแอมากเดินเหินก็ไม่ค่อยไหวแล้ววันที่ไปเจอค่ะท่านมา OPP ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะท่านมาโชว์เลยค่ะใบตรวจของคุณหมอนะคะว่าโอ้โหเลือดดีขึ้นปอดก็ดีขึ้นตอนนี้เดินเหินแบบแข็งแรงมากและแป๊บเดียวไม่กี่วันเนี่ยวันนั้น2 วันเองบอกว่า สามารถขายเครื่องไปได้5เครื่องนะคะบอกว่าท่านโชคดีมากที่ได้เจอเครื่องของเรานะคะก็มาแบ่งปันอันนี้มีคลิปด้วยค่ะเดี๋ยวส่งเข้าไปในห้องนะคะแล้วก็มีใบตรวจของคุณหมอมาด้วยค่ะคุณยายท่านเอามาให้นะคะก็วันนี้ สมควรแก่เวลานะคะก็จะสิ้นเดือนนี้เราจะมี OPP สัญจร 2 วันนะคะ จังหวัด วันเสาร์วันที่ 26 นะคะจังหวัดอุดรธานีโรงแรมประจักษ์นะคะ วันอาทิตย์วันที่ 27 นะคะจังหวัดขอนแก่นค่ะโรงแรม เจริญธานีนะคะก็ ใครมีญาติพี่น้องเพื่อนเพื่อนฝูงเข้ามาได้นะมาทดลองกันได้นะคะก็วันนี้ ขอ เพียงนี้พบกันใหม่ในรายการคนรักสุขภาพค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณทุกเคสนะคะที่มาแบ่งปันกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ สวัสดี นะคะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ